สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับช่องสวนทุเรียนลูกหมีนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการคลุมฟาง เพื่อให้รากหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ข้อดีของการคลุมฟางคลุมใบไม้นะครับ เยอะแยะ มีประโยชน์มากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ปลายฝนนะครับปลายฝน ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ จะทำอีกหนึ่งชุดใบนะครับ แล้วก็จะ เบาๆใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับ เพื่อว่าให้หน้าหนาวเนี่ยเขาไม่ต้องแตกยอดมาเยอะนะครับ ก็จะทำอีกหนึ่งชุดใบนะครับ เพื่อให้รากหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนผมก็เอาใบไม้เอาฟางมาคลุมนะครับ แล้วรากเขาจะ หาอาหารได้ดีนะครับ เนี่ยอันนี้คือ ชุดใบ อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่จะทำให้มันออกมานะครับ ก่อนหนาว ครับ บางต้นก็โผล่แล้วนะครับ บางต้นก็โผล่อย่างนี้ละบางต้นก็ยังนะเพื่อน แต่ก็ สภาพ <coughs> ใบก็ ตันเนาะเนี่ย สภาพใบก็เขียวเข้ม หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูง แล้วก็ปุ๋ยหมักสูตรลูกหมีไปรอบนึงแล้วนะครับ เพื่อเรียก ราก ออกมานะครับเนี่ย ใบเขียวเข้มหมดแล้ว นี่ก็รออย่างเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยไปได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ นี่ก็รออย่างเดียวนะครับ รอเอาพอ หางปลาทูมาประมาณ 70% ของสวนนะครับ ผมก็จะเริ่ม ใส่ปุ๋ยตัวหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมฟางทุกต้นเลยนะครับ ถ้าเปิดฟางออกมาเนี่ยรากเขาจะเยอะมากนะครับ ในช่วงที่เขาแตกหางปลาทูนี่รากลอยจะเยอะมากๆครับ รากหาอาหารจะเยอะ นะครับ สภาพมันก็ ใบก็ส่วนมากจะตันๆครับ นี่ เพื่อนๆดูครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ข้อดีของการห่มหน้าดินนะครับ เพื่อให้หน้าดินมีจุลินทรีย์ความชื้น นะครับ รากทุเรียนออกมาแบบออกมาสัมผัสกับ ชั้นฮิวมัสของใบไม้นะครับ ที่ว่ามันย่อยสลายแล้วเนี่ย นี่ครับดู นะครับ ออกยอดกันเต็มเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือชุดใบชุด ที่ผมจะทำให้มันรอดอยู่รอดในหน้าหนาวนะครับ คือใบนี้ นะครับ ลองดูกันหลายๆต้นนะเพื่อน อันนี้ก็บอกข้อดีนะครับ ของการคุมใบไม้คุมฟางนะครับ แต่เราก็ต้อง ฆ่าเชื้อราด้วยนะครับไตรโคเดอร์มา เลี้ยงไตรโคเดอร์มาไว้ในบริเวณฟางนี้เลย ครับผมใช้เป็นไตรโคเดอร์มาผงนะครับ ก็ใส่ช้อนนะครับ เทเลย เทลงไปที่โคนต้นเลยครับ ต้นละ1ช้อน จบ แล้วก็รดน้ำตามครับเดี๋ยวฝนก็ตกมาใส่บ้างอะไรบ้าง แต่เปิดฟางออกนะครับ เปิดฟางออก แล้วก็เอาไตรโคนะใส่ลงไป ที่โคนแบบนี้เลยเนี่ย ผมจะเปิดฟางออกแบบนี้ ครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวเขาขยายเองครับ ไตรโคเดอร์มา เนี่ย แตกยอด อีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนลูกหมีแตกยอดอีกแล้วนะครับ ของเพื่อนๆ ถึงใบชุดไหนกันแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ ผมจะ อัปเดตตลอดนะครับ สวนนี้ผมจะอัปเดตตลอดเลย ตั้งแต่ใบกลาง ใบหางปลาทูชุดแรก ใบเพสลาดฉีดยาตัวไหนนะครับ จนมาวันนี้นะครับ แตกหางปลาทูอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นมูซันคิงรุ่นเล็กนะครับ ที่ ปลูกได้ประมาณ1ปีนะครับ อันนี้ก็แตกยอด พาไปดูต้นเล็กๆน้อยๆในสวนนะครับ ที่ว่าเพิ่งลงใหม่ นี่เพิ่งปลูกใหม่นะครับเพื่อน นี่ก็คุมเหมือนกัน นี่ก็จะใส่ ขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่แกบเนี่ย นี่ครับขี้ไก่แกบ ปุ๋ยหมัก ของผมก็จะใส่บริเวณให้รากกินได้เลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดู แตกยอดแบบ เนี่ย นี่ครับ โฟกัส แตกยอดกันแบบ สุดยอดนะครับ ต้น โทรมๆน้อยๆที่ว่าอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับ เนี่ย นี่ต้นประดู่ยักษ์เลยนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่สูง ต้นทุเรียนผมก็ปลูกนะครับ ห่างจากต้นประดู่ก็ประมาณ3 เมตรได้ครับ เนี่ย ก็ปลูกไปอย่างนั้นก่อนครับ ปลูกไปอย่างนั้นแหละ เนี่ยมันก็แตกนะครับ แต่ต้นนี้มันเหมือนไม่ค่อยโตนะครับ ตอนแรก แต่มันก็แตกยอดนะ เนี่ย ปลูกคู่กันเลย แตกยอดทุกต้นนะครับ วันนี้ ลูกหมีพาทัวร์นะครับ พาดูทุเรียน นี่ก็แตกยอดแล้ว แต่ได้แค่4 ใบนะครับ ได้แค่4ใบ โอเคครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้ผมก็มาบอกข้อดีของการคลุมฟางห่มหน้าดินเนาะ เพื่อให้ราก ทุเรียนนะครับ ออกมาหากินบนผิวดินนะครับ ตอนเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปเราก็ใส่บนฟางนี่แหละ ใส่บนฟางไปเลยครับเดี๋ยวเราลดน้ำลดอะไรไปเดี๋ยวมันละลายลงมาเองนะครับเพื่อนๆต้องไปเลิกเปิดฟางใส่อะไร ไม่ต้องนะครับ จะทำให้รากทุเรียนเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นหากินได้ง่ายขึ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้สวนทุเรียนลูกหมีก็ ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ